สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่บ้านโศกรังนะครับกับเกษตรกรรุ่น ลายคลามมั้งเนี่ยครับถ้าเป็นภาษาไทยนะครับรุ่นอาวุโสอ่ะแนะนำตัวนะครับ
ครับผมนายวิรัตเหล่าจันทร์ครับผม
พาเบิ่งบรรยากาศในสวนนะครับ
แบ่งบ้านสุขัง
ครับผม
ครับผม
ไป
อันนี้
มีอะไรบ้างเอ่ย
ครับผมที่เป็น ต้นฝรั่งแม่ต้นผักหวานนี่กำลังงามผักหวาน
ผักหวานได้จากปีแล้วครับ
ผักหวานได้ ปีกว่าได้ปีได้
ก็ถือว่าใหญ่อยู่นี่เนาะ
นี่แหละกำลังงามมักฝรั่ง
ครับ
ธิดาบอกนี่กำลังนี่อยู่
ใบใหญ่พันธุ์หยังครับสีแดงๆนะบอก
กิม ห งเปาซือ
ท่านได้กินด้วยวะล่ะครับ
ได้แล้ว
โอ้
ครับผม ก็ได้เก็บได้นี่แน่แล้วล่ะแต่ว่ามันบ่ทันนี่ก็ทุ่งเป็นดอกกระเจียวแน่
ครับ ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวหวานกระเจียวเหนียว
ปลูกไว้เบิ้งหรือปลูกไว้กิน
ครับผม ไว้กินครับผมบริโภค
ลวกจิ้มเจียวเถอะ
แม่นเบิดเลยครับผมดอกกระเจียวผักหวานอันนี้ก็ผักหวาน
ครับ
ผักหวานดอกกระเจียว
โอ้แต่ว่าแค่ต้นใหญ่ดีนี่เนาะ
เป็นปลากระเจียวปลาผักหวาน มะขามเทศ
ครับ
อันนี้กับผักหวานนี่ก็อะไรมีแต่ผักหวานอยู่ใต้
อ๋อ
ครับผมแต่ส่วนมากก็สิแหละ
ธรรมชาติ
นี่ก็ต้นผักหวาน
ครับ พื้นที่
สวนพุ่นกับกำลังงาม
จากไรครับเนี่ย
พื้นที่7 ไร่ครับผม
อ๋อนั่นรวมน้าเนาะพร้อมเนาะ
รวมน้ำผมเนี่ยน้ำเหลือมีแค่นี้แหละน้ำบ่หลายเฮ็ดเหลือเฮ็ดไว้แค่นี้เหลือนั่นที่เป็นไร่น้ำส่วนผสมทั้งหมดเป็นบ่อป่าแน่เป็น
แต่ อ๋อ เออ
ส่วนมากที่เน้นทั้ง พืช
น้าก็บ่พออะไรนี่เนาะ
บ่พอไรแต่ว่าน่าจะพอไรทำพอเหลือไว้ซ้ำนี่เอง
แต่พอกินอยู่มั้ยครับ
พอกินอยู่ครับ
ไปทางต่อ เอาร่องน้ำตัวนี้นะครับ
ร่องน้ำตัวนี้ที่เป็นคลองแบบคล้ายๆว่าเขาเฮ็ดคลองแบบ คือเขาเฮ็ดซองน้ำเขาปลูกของเขาเฮ็ดคลองน้ำซอยเข้ามาซอยเข้ามาให้ความชื้นความกับผักไม้กับใบนี้มันใช่มันชุ่มชื้น เขาไม่ต้องได้ใส่น้ำไหลมันดูดขึ้นมาต้นไม้เพราะว่ามันใหญ่แล้วมันหักมันที่ลงไปทางล่าง
น้ำเอามาได้เสร็จแล้ว
น้ำเป็นน้ำบาดาลครับ น้ำสุก กักไว้ทั้งปี
โอ้บัดปีเลย
ตลอดปีครับผม
มันมีแห้งแล้ง
ก็บ่อป่าแน่สี่หาบ่อ
ครับเป็นปลายังครับบ่อปลา
ปลาซุมนี่เที่ยวลงเป็นปลานิ้นปลาตะเพียนปลาเข็งแล้วก็ปลาคอปลาดุกอยู่ในนี่รวมมิตร
อ๋อแสดงว่าเป็นเทิงนาเป็นเทิง
โค้งใส่ไก่ครับผมเลิกเมตร 50
คลอง ปล่อยปลาไปพร้อม
ครับผมปล่อยปลาไปพร้อม
ปลาก็ไปกินต่อสัง
ครับต่อฟังคือเขาบ่ได้ตัดเขาบ่ได้เกี่ยวบ่ได้นี่หลังจากเกี่ยวเขาเสร็จปุ๊บน้ำลงก็ปล่อยให้ปลากินอยู่ในหันเลยปลาก็เอาลงในนี่กินในนี่
โอ้ หัวอาหารบ่เปียงพร้อม
บ่ได้หัวอาหารใส่แต่ฟางอย่างเดียว
โอ้ประหยัดต้นทุนครับ
แล้วก็กินพวกธรรมชาติพวกพืชพวกกันนี่แหละ
ครับ
กินดีกินธรรมชาติไปเลี้ยงธรรมชาติ
ครับ
ครับผม
ธรรมชาติกับบ่มีเวลาเบิ่งนี่มันคือกันบ่
แม่นก็อันเดียวกันนั่นแหละ
<laughs> เอ๊ะพื้นที่ตรงนี้เฮ็ดมาได้จากปีแล้วครับ
2 ปีครับผม2 ปีกว่า
2 ปี
ครับผม2 ปีกว่า
ขออนุญาตถามอายุตอนนั้นกับตอนนี้2 ปีกว่านี่ เฮ็ดตอนอายุเท่าไหร่ครับ
59
ตอนนี้ก็60กว่า
61
61
ครับผม
ก่อนหน้านั้นเฮ็ดอีหยังครับ
ก็นานนั้นก็ค้าขายครับ
เอ้า
ค้าขายแน่ก็ส่วนมากกับค้าขายเป็นหลักแต่ก็หัวก็หันมาช่วง50 กว่าปีที่หันมาเฮ็ดเกษตรก็คิดก็ให้เพิ่นเซาแต่ว่าก็บ่ทันได้เฮ็ดแท้เฮ็ดแท้เฮ็ดแท้ๆก็คือช่วง58 59ปี
เป็นหยังจั่งค่อยตัดสินใจมาเฮ็ดการเกษตรผู้ลางคน
เพราะมันเป็นงานเกษียณคือเขาถ้าอายุแก่โตมาแล้วขนาดนี้เขาก็ อยู่กับธรรมชาติที่ดีเป็นธรรมชาติบำบัดกับพวกเบาหวานพวกหยังเขาก็ได้รักษาในตัวออกกำลังกายในตัวครับผมบ่ต้องพุ่งซ่านบ่ต้องหยังนะเขาอยู่กับตัวนี้อยู่กับธรรมชาติเขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัด
ครับ อ๋อ
กับโรคกับภัยเขา
ครับ
บ่ต้องคิดบ่ต้องซีเรียสบ่ต้องอันนี้ยากมื้อๆก็อยู่กับผักกับหญ้าเขาอยู่กับปูกับปลาเขามันก็เฮ็ดให้เขาสบายใจดี
ครับไปย่างเบิ่งต่อ
นี่หน่อไม้
2 ปีได้ซ้ำนี่ก็ถือว่า โอ้หลายเติบ
อันนี้ก็ได้เก็บขายอยู่ที่ก็ได้หน่อไม้ก็ได้
ครับ
หน่อไม้พวกกล้วย
ลงทุนไปกับส่วนใดหลายครับเนี่ย ระบบน้ำหรือว่า
ระบบน้ำครับระบบน้ำนี่หลายคือแต่ละเดือนเนี่ยมันก็ใช้น้ำบ่แม่นหน่อย ครับผม
ตอนนี้เขาใช้ไฟฟ้าหรือโซลาร์เซลล์ครับ
ไฟฟ้าครับผมโซลาร์เซลล์มันบ่ทันได้นี่อยู่ต้องใช้ไฟฟ้าเพราะไฟฟ้าเขาได้เขาก็ใช้ไฟฟ้าเป็นหลัก
อืม
จังซี่จังผักผงชูรส พวกนี้ก็เขาก็
อืม
สามารถให้ปลาแน่ ให้ปลาให้เจ้าของแน่ไปทันแล้ว
อืมขายหน้าร้านที่อยู่ตลาด
ครับผม
ซื้อร้านที่อยู่ตลาดเป็นร้านผ้านี่เนาะ
หนองบัวแดงไหมไทยนั่นแหละครับผม
ซื้ออย่างนะครับ
หนองบัวแดงไหมไทยครับผม
หนองบัวแดงไหมไทย
ครับผมนี่คือพวกนี้พวกคา
อย่าลืมนะครับอยู่ ท่านได้ จำหน่ายอย่างไรครับผลผลิต
ก็ผลผลิตก็ส่วนมากก็สิเป็นพวกเน้นพวกหน่อไม้กล้วย
ในพื้นที่
แล้วก็ มะละกอ
เมื่อก่อนเคยกินอยู่ครับ
ที่ได้ออกแท้ๆครับผมพวกนี้ออก 100%เลย
หน่อยหนึ่ง แซ่บดีอยู่ครับ
ครับผม
หมายถึงว่าเขาเฮ็ดจากปีเขาจะค่อยเริ่มที่ได้ขายผลผลิตในพื้นที่
เพราะว่า6 เดือน 7 เดือนเนี่ยมันกล้วยมันที่ได้ออกก่อนแล้วครับผม
อืม
พวกกล้วยเนี่ยคือออกก้อนหมูก็คือกล้วย
ครับ
แล้วก็เป็นพวกผักมะละกอกล้วยนี่คือของได้กินก้อนหมูคือได้เห็นเงินก้อนหมู
ครับ
ว่าไงว่า มันก็ถือว่าจังหน่อไม้เนี่ยมันก็ ขวบปีเนาะเพราะมันที่ได้เห็นหมากเห็นผลเห็นนอเห็นอันนี้มันก็ได้
อืม
ก็ที่ก็กำลังพอเอาได้ดี นี่เป็นพวกมะพร้าวพวกมะพร้าวมันก็บ่ทันได้เท่าไหร่มันก็จะมี เขาก็เน้นไปพวกทั้งกล้วยเนี่ยหลาย
ครับ อินทรีย์100%มาครับเนี่ย
ครับผมอินทรีย์ 100% ไม่มียาเพราะว่าเจ้าของเป็นเบาหวานใส่ยาบ่ได้
อืม อืม
<laughs> เนี่ยจังไงน่ะก็กำลังงามน่ะ
ครับ
เนี่ย
โอ้
กำลังงามเลยผักหวาน
ครับ นี่ผักหวานต้องเลี้ยง
ผักหวานนี่เป็นร้อยครับผมปลูกผักหวานไว้
มดแดงพร้อมเนาะ อืม
เรารอบไว้ที่เขาเลี้ยงไว้ก็คือพวกหวานเป็นหลัก
โอ้ต้นใหญ่เติบอยู่นั่นน่ะ
เนี่ยไม่ใช่ถือว่าโอเคนะงาม หยวกงาม ทุกตัวเลย
นี่ล้อมไว้กันยัง
รอบไว้ครับผมกัดกัน บักหอยเดือบักหอยทาก
เออ
พอซุมนั้นเข้ามามันที่มันหลินเมียนของเขาเบิด
อืม
เอาเขากันตัวนี้ไว้มันก็ที่ซอยได้หลาย ที่แรกเขาก็เฮ็ดคอกไว้ไว้นี่ซื้อแต่ว่าเขาก็ เน้นลงตัวนี้ปลูก บักไอ้นี่ไว้เป็นพี่เลี้ยง
ปลูกจากในจากเมล็ดนั้นบ่ครับ
ครับผม เพราะพวกนี้เขาปลูกเอาเมล็ดมาปลูกต้นพันธุ์ที่เขาซื้อตลาดมามันบ่ค่อยรอด ก็ น้อยเปอร์เซ็นต์หน่อยแต่ว่าตัวนี้หากมันยังเลิกแล้วมันบ่ค่อยตาย
อืม
แต่ถ้าเอาต้นเบี้ยมานั่นส่วนมากมันหากมันพันมันโง่เราถ้าเอามาตัดออกแล้วมันบ่ค่อยรอดนะ
ครับ แล้วระบบการวางผังแปลงนี่ครับเขาคิดเอาเองหรือเขาเบิ่งจากทางไหน
มันก็คล้ายๆว่าเขาก็เบิ่งนำ YouTube แน่เขาก็วางแผนคือเขาขุดออกมาลักษณะแบบน่ะที่เขาขุดเป็นคลอง พอหนาน้ำมาปุ๊บน้ำมันที่ขึ้นระดับเบิ่มพี่สูงพี่มันที่ซุบซึมเขาได้ตลอด
โอ้ ครับ
นี่คือตัวทำเงิน
โอ้
มะละกอตัวทำเงิน
ขายสุกขายดิบ
ไข่สุกไข่ดิบส่วนมากพวกนี้ที่เน้นทั้งไข่สุกครับผม
ครับ
น้อยได้20 30เอาไข่เน้นไข่สุกเป็นหลัก
อืม
ก็ถือว่าโอเคอยู่พอได้นี่อยู่
อืม กำไรคือความสุข
กำไรคือความสุขได้กินพร้อมความสุขพร้อม
อยากฝากอหย่างถึง พี่น้องเกษตรกรที่เฮ็ดการเกษตรบ่ครับเป็นเรื่องของ
ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดก็
อันใดดี
ใจฮักจักน้อยแล้วก็น้ำอย่าให้ขาดถ้าขาดน้ำก็คือบ่ได้เฮ็ดเกษตรเนาะเกษตรนี่คือน้ำเป็นหลัก ถ้าขาดน้ำก็ถือว่าจบแต่ว่าถ้าเขามีน้ำก็ เอาใจใส่จักน้อย บ่จำเป็นต้องว่าใส่ยาหลายใส่นี่หลายใส่ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายเขาก็ถือว่าโอเคแล้ว ก็งามแล้วทุกอย่างที่ใส่มันเนี่ยมีแต่ส่วนมากก็มีแต่พวก ปุ๋ยชีวภาพของปุ๋ยบ้าน จากมูลงัวมูลควายนี่แหละที่เราเฮ็ด ได้กินได้ขายได้ซื้อได้มีความสุขกับมัน ครับผม
โอเคก็สิประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมื้อนี้ค่อยแวะมาเยี่ยมมายามกันใหม่โอเคสำหรับมื้อนี้ส่ำนี้นะครับเนาะ
ครับผม ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ